ไม่ต้องให้ทางนู้นแกะดิ
ทำไมแม่แกะเลยดิ
อ่ะไม่แกะเลย
ของใครของมันไง ของเขาก็ได้ของฉัน
<laughs> โอเคโอเคแม่แกะเลยแม่ได้ของพ่อใช่ไหมเออ
เพราะมันรู้อยู่กับหัวใจ กูไม่อยากจะแกะเลย
ได้ของสามีนะครับ
ได้ของสามี บอกแล้วว่าของสามีไม่อยากได้
แล้วมีที่แกะให้ไหมเนี่ย
มีอะไรกล่องบุ๋มจังเลยอ่ะ
แทม
แทนแทนแทม
มีสอนอีกด้วยนะฉันอีกนะเนี่ย เจ๊ก
โอ้ยอะไรเนี่ย
แทน
แทนแทนแทม แก้วเหรอ แก้วเหรอ
มีโต๊ะอีก
ระยะเวลา
ค่อยๆจำ
แกะ
นั่นนะ
เออ โอเค
แล้วนั่นก็คือ
แทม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 
แทมแทมแทม
อะไรอ่ะ
นาฬิกาครับ
คาซิโอแน่เลย
ดีครับ นาฬิกาพร้อมใบรับประกันครับ ดีครับ มากกว่าทุกคนเลยครับเห็นของจิ๋วนาฬิกานาฬิกาครับ นาฬิกา ลงทุนมาก
โอ้ยคิดเหมือนกันเลยจะซื้อตอนแรก
เห็นไหม เห็นไหมเห็น
อ้าว
เอาอะไรอะไร
ตามดวงตามดวง
ตามดวงแม่ก็ได้ของแม่แม่ก็ได้นาฬิกาไปขายต่อให้หนูก็ได้มาขายต่อให้หนูก็ได้มา
กันไหม
โอเคโอเค
ขายต่อให้กันได้เพราะมัน
โอเคโอเค